สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางพ่อหล่อนนะครับในงวดก่อนเพิ่นให้เลขหกสิบตัวเดียวนะครับเลขออกห้าสิบนะครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดรถก็คงจะมีโชคกันนะครับมื้อนี้หมอรวยก็มาตามในทางพ่อหล่อนนะครับเพิ่นก็ให้มาแล้วสามตัวสองตัวพี่น้องเพิ่นได้แบบใดหรือฟันแบบใดเฮาลองไปติดตามรับชมแนวทางความฝันของพ่อหล่อนกันเลยครับ
เลย บ่ บ่ปานใด
ครับผม
คันธรรมดา คันบ่ฝันว่าจั่งซั้นก็สิ เลยใส่เลขคู่อยู่ มันเลยเป็น
อืม
เป็น งวดหน้านี่บ่เป็นจั่งซี้เดะบัดนี้
ครับ
งวดหน้า งวดหน้านี่ มันก็สิบ่เป็นเลขคู่คันธรรมดามันแล้ว
อืม ครับ
มันสิออก คันธรรมดาแต่เก่ามัน มันสิออกหกห้าโลด งวดต่อไปนี่
อืม
มันสิเป็นจั่งซั้น
เด้
อือ
พ่อหล่อนว่าคือว่างวดหน้าของหาวะ
แม่น แม่น แม่นเลยโลดเดะ หกห้าโลดวันต่อไป
อืม ของหาเนาะพ่อเนาะ
เออ
เป็นเลขมักเนาะพ่อ
แต่ว่าแต่ว่าเลข เลขหลักร้อยนี่มันยังสิเป็นสามคือเก่าอยู่ สามหกห้า
อืม
ประมาณนี้น่ะ
พ่อหล่อนมักถึงสิเนาะ
อืม มันสิเป็นหกเออสามหกห้านี่มันสิเป็นจั่งซี้อยู่งวดหน้า
สาม ห้าเนาะครับเนาะ แต่ว่าพ่อหล่อนท่านฝันเนาะ
บ่ บ่ทันได้ฝันเดะ แต่ว่า ตาม ตาม ตามเลขประจำเดือนแล้วมันสิออก
อืม
สามหกห้า ถ้ามันเลขสามตัวว่าเลขสองตัวก็หกห้านะ เป็นจั่งซี้
ครับ
เลข เลขมัน ตาม ตามเลขมันมันสิเป็นจั่งซี้
สามตัวสามหกห้า
เออ อืม
สองตัวหนึ่งหกห้าได้เนาะครับ
แม่น
อ่านะครับพอเป็นว่า
เออนี่แหละ
ตามเรื่องประจำเดือน
ที่มันสิของที่ประจำเดือนมันตาม
อ่า
อ้าว ก็เป็น
พอหล่อนแล้วให้หกศูนย์ มันออกห้าศูนย์ <laughs> เสียดายรุดแต้มหนึ่งเนาะผู้ผู้เพิ่นเจ๊งมันก็ก็สิซื้อห้าศูนย์เนาะพอเนาะ
อืม
ผู้เพิ่นนั่นนั่นก็ซื้อขึ้นซื้อลง
ซื้อขึ้นซื้อลง อืม
แต่ตัวเดียวนี่ไม่ซื้อขึ้นซื้อลง
อืม
มันบ่พลาดแล้ว พอหล่อนเขาก็สองงวดแล้วไหม
อืม งวดสามงวดวัน
อืม งวดสามเลยแล้วหันเนี่ย ให้หกศูนย์ มันออก ห้าศูนย์นะครับ
อืม
ก็เสียดายเนาะนะครับ
อืม
แต่ว่างวดนี้พอหล่อนว่าจะเล่นเลข ประจำเดือนประจำวัน เพิ่นว่าเคย มันเคยออกจังซี่เนาะเพราะว่า
หวังที่
อืม
ประจำ
สามหกห้านะครับเพิ่นว่า
อืม
ตัวล่างนี่หกหาตัวเดียว แต่ว่าให้รออยากได้ฝันรอจังหน่อยก่อนเนาะพอเนาะ
แม่น ฝันนี่ก่อน ท่านฝัน
ถ้าได้ฝันนะครับเอานี่เอาเลขมักเลขขึ้นสอบ
อืมเลข
เลขเคยออกไปก่อน
เลขเคยออกไปก่อน
นะครับ
เลขออกไปก่อน
อืม
เลขออกไว้ก่อน
ผู้ แต่ว่าเลขความฝันตามให้แน่นอนนะครับเดี๋ยวให้พ่อหล่อนเนี่ยฝันก่อนนะครับ โอ้ยซ้ำจับมือซื้อแล้วนี่เสียดายงอ เนี่ยพอละให้ตัวเดียว
ตัวเดียวสดๆเนี่ย
เออ ถามมื่นเขาก็บ่ว่าบาดเนี่ยตัวเดียวได้ละนั่นน่ะ
มันบ่มันบ่ได้วะเนาะ
เออตัวเดียวนี่ละได้มาหกศูนย์ตัวเดียวนะซื้อรถนั่นน่ะ
อืม
อืม แต่ผู้ซื้อเป็นเนี่ยก็ถึงเนาะเนาะ
ไอ้อีแดงตัวเลยมันมาเปลี่ยน
ก็อยู่ข้อเขาหลาเขาท่านเอาลงมา
เด็กก็ซื้อให้พี่น้องนะครับหาจับจองหลักกินแบ่งไว้นะครับหรือบ่ได้จะล็อกความฝันก็รออีกจักหน้อยนะครับพอหล่อนฝันเดี๋ยวมาเลยเอาลงให้เด้อนะครับเอาเหนียวเลขขึ้นมัก
อืม
เลขมักเลขเพิ่นสิตามในวันนี้เนาะอืมนะครับ เพิ่นว่าแตะเก่ามันเคยออกจังซี่ล่ะช่วงนี้นะครับ ขึ้นมักของพอหล่อนได้ล่ะเลขสามตัวสองตัวนะครับ ความฝันนี่
ไปโรงเรียนเพิ่น
อีกจักสองสามมื้อนะแล้วก็ตามไหม แล้วก็พอหล่อนนี่ฝันต้องงวดฝันเล่นมาแตะเก่าบ่โดนบ่
แม่น
บ่ได้ว่าใกล้เลขออกทั้งฝันแม่นบ่
บ่
โอ้สองสามมื้อนี่แม่นโลดแม่นบ่วะ
แม่น
นะครับรออีกจักสองสามมื้อเด้อนะครับวันนี้เอาเลขมักเลขสอบไปก่อนนะครับ
แม่นมาก
สามหกห้าแต่ก็หกห้าเด้อนะครับสำหรับ
บ่ใครพลาดดอก
ก็ บ่ค่อยพลาดเนาะ
อืม
อืม
เอาเลข
อืม
นี่แม่อาจารย์
มามามาอาจารย์มาแบ่งได้เนี่ย
นั่นแหละ นี่ว่าไฟส้ม
เอาสั่นนะครับสำหรับแนวทางพอหล่อนเด้อนะครับ
สีแดงๆ
ตัวไหนเนี่ย
เพิ่นไก่มาสามหกห้าแล้วก็หกห้านะครับ
ตัวน้อยแดงๆมันก็ซ้ำกันกับอีขาวอัน ซ้ำกันกับอีนวลข่อยอยู่เด้
เป็นเลขที่เพิ่นมักเลขเคยออกนะเพิ่นว่านะครับ
ซ้ำกัน
ไหนเลยจะบังเขา
เพิ่นว่าให้ตามสามหกห้าเด้อนะครับ
อีนวลบัง
เลขสองตัวกับหกห้านะครับตัดเลนตามนั้นนะครับอืม
มันมีสองแดงเด้แดงหนึ่งลูกมันหน่อยๆเด้
เขามาเปลี่ยนหันน่ะ
อืม
อ่ะ
เป็นแนวทางของพอหล่อนในวันนี้นะครับ
เลยสิว่าได้
เดี๋ยวเลขความฝันมาเลยจะตามให้เด้อนะครับ อีกจัก
แม่นเอามีแต่ข่อยเดียวนะเพิ่น
สองสามมือนะครับ ความฝันเนี่ยได้แท้นะครับรอจักน้อยนะครับ
เออ
เป็นเลขสามหกห้าหกห้าของพอหล่อนนะครับอ่ะ
บ่เห็นดอกบ่ใส่กล้องขยาย
เสียงดังจักน้อยพี่น้องนะครับนายหอยมาโฮมกันนะครับ พอหล่อนก็เป็นให้หอยนะครับ นายหอยงัวนายหอยคุ้ยนะครับ
ไม่ได้ได้เพิ่ม
พี่น้องทั้งผู้เพิ่น หางัวหาคุ้ยเพิ่นมาหานะครับเนาะ
ที่เขาได้สิบสี่สิบห้า
เดี๋ยวต้องทายกันต่อเสียงดังจักน้อยนะครับ
ข่อยบ่นั่นเด้ ข่อยบ่แม่นนายห้อยดอก
อ๋อน่าแล้วถึงเลขว่าเนี่ย
บ่เห็นสินค้าเพิ่นจะเที่ยวก็บอกเพิ่นนั่นล่ะก่อนหมู่บอก
หาสองหาหนึ่ง <laughs> คือว่าฝันเกี่ยวสองมือแล้ว
สองมือตัวมันมาเห็นซื้อบ่เปลี่ยนน้ำเพิ่น
เป็นคนที่ฝัน
อืม
สัตว์ฮอดบอกข่อยไป
เป็นคนที่เคยเนี่ยก็อันฝันดีแต่ว่าบ่ซื้อเลข
แม่น
โอ
คนบ่มักเลขฝันดีโพด
้ เอานะเนี่ยหมอรวยแนะนำเด้อครับนาแหลมเดี๋ยวน้องรวยตามหมอรวยตามให้เด้อนะครับเพิ่นฝันแม่นนะครับเพิ่นว่าฝันถึงสองงวดนะครับ เขามาสองงวดแล้ว
น้องกรุงบ้านน้องกรุง
แต่ว่าบ่ซื้อจักเที่ย
บ่ซื้อบ่เล่นเลข
อ๋อเป็นคนมาเล่นเลขนะครับสำหรับนาแหลม
บ่มักเล่นเลขแต่ว่าหัน
เขาเป็นปศุสัตว์บ่
ฝันแหน่อยู่
ฝันแน่เนาะ
ฝันแหน่อยู่พอได้อยู่
โอ้ยนั่นแหละผมไปหาเลยเด้อ
เออ
ให้ไปหาเด้อ
ไปก็ไปตัว
อ่า เอฟ ซี เพิ่นหาเงินสู่ใส่ตัว
เออ
ซุมื้อนี่ เอฟ ซี เพิ่นมีทั่วโลกเด้
อืม
เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นถือน้ำเพิ่นนั่นเพิ่นก็เอาแบ่งปันเนาะ
เออ
ส่วนใหญ่จะแบ่งปัน ซุมื้อมันบ่คือแต่เก่าดอกนะครับซุมื้อนี้ผู้ใดฝันแม่นก็เป็นโชคเป็นลาภเป็นเงินเป็นทองเด้นะครับ
ฝันตัวเนาะ
โอ้
ฝันสองเที่ยวก็ออกสองเที่ยวจังเฮ็ดนี่แหล้วนี่
อืม
กันนี่โอ้แปลกประหลาด
พูดนี่นะครับเนาะ
บ่ได้ส่ง
เอานะครับ เดี๋ยวมาเลยตามให้เด้อนะครับสำหรับพ่อแหลมนะครับ คนฝันแม่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะพยายามนะครับเนาะ <laughs> นะมักได้สิละพี่น้องมักจะผู้ฝันแม่นนี่ละเนาะ
แต่ผมยุ่ง
นะครับ นี่นะครับพ่อหล่อนไข่ตัวนี้ละนะครับคนน้องปอน น้องปอนเอามาเล่นแล้วอ้าวได้ของเล่นแล้วบ้านนี่ กุมารหน่อย กุมารหน่อยได้ของเล่นแล้วเอ้ยบ้านนี่ อยากอายกล้องวะนี่ไหม <laughs> น้องปอนนะครับจะได้บอกเด้อนะครับเพิ่นว่า อืม อ่าขี่รถโชว์พี่น้องโอ้ยขี่รถโชว์แล้ว <laughs> เมียนี่แล่นทั้งกันล่ะครับเมีย
ไม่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 
มาอยู่รถน้อยครับพี่มามาอยู่รถน้อยพี่ นะครับ อืม กุมารน้อย
ไปมันจะออกถนนใหญ่
อยากไปเที่ยวนะครับกุมารน้อยนะครับ
นั่นเล่าฮอด ร้อยซื้อหมดสลา
เอาพี่น้องนะครับก็สรุปแนวทางนะครับว่างวดนี้พอหล่อนนะครับ ถ้าได้ฝันเด้อนะครับ แต่ว่ามีเลขมากเลขคือชอบนะครับ คือเลข สามหกห้านะครับ แล้วก็หกห้าเป็นแนวทางของพอหล่อน เลขต่องวดนะครับ เดี๋ยวความฝัน อีกสองสามมื้อนะครับ มาเลยตามให้นะครับเพิ่นว่าเพิ่นทันได้ฝันเด้อนะครับต้องขอโทษอภัยจักหน่อยนะครับวุ่นวายจักหน่อยนะครับ เพราะว่า พี่น้อง นะครับนายห้อยมาหากันเนาะก็เลยโซกันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับก็
นี่แดงลง
วุ่นวายจักหน่อยนะครับว่าตอนตัวเลขเขาได้มาแล้วนะครับสามหกห้าหกห้าเด้อนะครับก็จะเอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะนะครับความฝันรอดก้อนนะครับ แต่ว่า เลขต้องงวดเพิ่นให้มาแล้วนะครับสามหกห้าหกห้าให้โชคให้มานะพอหลอดหนึ่งวันนี้เด้อนะครับให้เฮงปังลำลำรวยสุขสุขคนสวัสดีครับ